สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาสอนวิธีแก้ไอ้ตัวนี้นะ Something went wrong นี้ครับ ที่มันเป็นบั๊กจาก Flow ของมันนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับ Bot นะ ก็คือ ที่ผมตั้งเซต Bot ไว้ครับเวอร์ชันใหม่ๆ ก็คือถ้ามันเนี่ยมัน gen ไม่สำเร็จอะ มันจะลองใหม่ 3 ครั้งนะต่อรอบ เวลา 3 ครั้งไม่สำเร็จปุ๊บ มันก็จะข้ามไป หัวข้อถัดไปเนาะ เพราะว่าป้องกันแบบเผื่อหัวข้อนั้นมันติดปัญหาพวก ละเมิดลิขสิทธิ์อะไรต่างๆ ก็เลยลองให้มันข้ามไป ข้ามไป ก็คือมันจะ ทั้งหมดอะ ก่อนมันจะหยุดอะครับ มันก็คือมันจะข้าม 9 ครั้งนะครับ มันจะติด Something went wrong เนี่ย 9 ครั้ง หรือ fail อะไรต่างๆ 9 ครั้ง มันจะหยุดให้ ที่ให้หยุดให้เพื่อที่จะไม่ให้มันแบบว่ากิน เขาเรียกว่ายอด ไอ้ API เราไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่ามัน gen ไม่ได้เลย something ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นบั๊ก วิธีแก้นะครับ ก่อนอื่นเลย เราอย่าเพิ่งไปมองหาเปิด VPN ให้เราลองเคลียร์ cache เบราว์เซอร์ก่อนนะครับ ให้ไปที่มุมขวาบนเลยตรงนี้เห็นไหม ตัว 3 จุดตรงนี้คลิกเข้าไปนะครับ แล้วกดไปที่ setting ตรงนี้ หรือใครจะไปกดที่ไหนยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเอาง่ายๆไปที่ setting ก่อน อันนี้ผมซูมเข้าไปก่อน อันนี้ผมตั้ง 33 ไว้ตอนแรก โอเค ให้เรากดไปที่ซ้ายมือเห็นไหมครับ Privacy and Security ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย นี่ครับ มันจะมีปุ่มนี้ครับ เคลียร์พวก History อะไรต่างๆ เคลียร์ cache ต่างๆ นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับข้างบนนี่ มันก็จะมีให้เลือกครับว่าเราจะเคลียร์ cache แบบย้อนหลังกี่วัน กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย เอาติ๊กไป 7 day เลยก็ได้ อันนี้ ก็กด delete ไปได้เลยครับ หรือจะ show more ตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย เผื่อมันมีอย่างอื่นที่เราอยากติ๊ก แต่แนะนำผมติ๊กแค่ 4 อย่างนี้ก็พอแล้วเนี่ย ก็กด delete ไปเลย ครับ เนี่ยพอมัน delete เสร็จแล้ว กลับมาที่หน้า Flow แล้วครับ หน้านี้ เนี่ย เดี๋ยวมันจะทำการ refresh ตัวมันเองให้นะครับ รอดูครับ มันจะ refresh เสร็จแล้ว ขั้นตอนที่ 2 นะ ให้เราไปที่ Bot ครับ ตัว Bot กดไปที่หน้าตั้งค่าครับ ปุ่มนี้ แล้วลองมาเคลียร์ cache ซ้ำตรงนี้อีกทีหนึ่ง โดยติ๊กแค่หัวข้อ 1 หัวข้อ 2 หัวข้อ 3 หัวข้อ 4 10 อย่างนี้นะครับ ไอ้ข้อ 2 ไม่ต้องติ๊กก็ได้ มันเป็นข้อมูล extension เฉยๆ เราจะได้ไม่ต้องมาใส่พวก API ใหม่ หรือชุดสินค้าใหม่นะครับ ติ๊กแค่ 3 หัวข้อนี้แบบนี้เลย กดเคลียร์ cache เคลียร์ที่เลือก พอเสร็จแล้วให้เรากด reset bot ครับ ปุ่มข้างล่างปุ่มนี้ ปึ๊บ พอ reset bot เสร็จแล้วให้เรากดเปิด bot ขึ้นมาใหม่ครับ เดี๋ยวนี้มาลองกันว่ามันจะหาย something หรือยังนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่หัวข้อไปแล้วกัน ผมเอาหัวข้อนี้แล้วกัน ผมให้ ChatGPT แต่งให้นะครับ ได้ เอามาใส่ดูปึ๊บ เดี๋ยวลองรันดูเซตก่อน เอาแนวนี้ แนวนี้ นี่ ผมชอบเซตประมาณนี้ครับ แล้วก็ติ๊กสุ่ม แล้วก็เดี๋ยวสุ่มผมจะเอาพวกแนวนี้ หยาบดุดัน อย่างนี้แล้วกัน ให้มันสุ่มใน 4-5 หัวข้อนี้ แล้วก็เลือกไทย เลือกเป็นผู้ชายแล้วกัน หนุ่มวัยรุ่น พูดทั่วไป เป้าหมายสุ่มก็ได้ เพิ่มตัวหนังสือด้วย ก็ติ๊กให้ AI เลือกให้มันจะสวยที่สุดนะครับ เพิ่มตัวหนังสือเข้าไป เอาแค่ 4 ฉากพอแล้ว แล้วก็รันวนไปเลยครับ ไม่จำกัด เอาแค่หัวข้อที่เลือกพอแล้วเฮ้ย ที่เรา AI จะได้ไม่คิดให้นะ เพราะว่าพอจำนวนรอบมันเยอะกว่าจำนวนหัวข้อปุ๊บ เดี๋ยว AI มันจะคิดหัวข้อใหม่ให้ แต่ถ้าเราติ๊กตรงนี้ไว้ มันก็จะทำให้เฉพาะหัวข้อที่เรากรอกไปวนๆไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ลองดูครับ มันจะหาย something หรือยังนะ ตัวนี้ มันเป็นบั๊กของ Flow ที่มันเพิ่มมาใหม่นะครับ ก็เลยทำให้มันทำงานยุ่งยากขึ้นตอนนี้ มันเหมือนมันเพิ่ม limit ให้เรานะครับ พอเรา gen บ่อยๆ gen เยอะขึ้น มันเลยเพิ่มข้อไอ้ something ขึ้นมานะครับ โอเค ดูมันรันไปครับ ถ้าแบบนี้น่าจะหายแล้ว สังเกตไหมครับ มันเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว เพราะปกติถ้าติด something went wrong อะ ไอ้ตรงนี้มันกดสร้างปุ๊บ มันจะเด้งเลย มันจะขึ้น something เลยครับ เห็นไหม หายแล้ว แค่นี้ก็คือเห็นผลแล้ว ถ้าเคลียร์ cache อย่างเงี้ย เห็นผลแล้วเราก็ไม่ต้องไปทำ วิธีที่2ที่บอกไปในกลุ่ม วิธีที่2ก็คือการ renet เนาะ renet ถ้าวิธีแรกไม่ผ่าน เราก็ไปวิธีที่2ได้เลย นี่เห็นไหม วิธีแรกเสร็จแล้ว ก็ทำนะครับ แค่นี้เลย เคลียร์ cache ถ้าวิธีที่2 renet แล้วก็ยังไม่ได้อีก ยัง something อีกก็วิธีสุดท้ายก็คือไปมุด VPN นะครับ นะ VPN ที่ผมใช้ก็อันนี้ ก็ตามลิงก์ในกลุ่มที่ผมปักหมุดได้เลยครับ ไปซื้อได้เลย VPN ก็มุดไปอเมริกาก็ได้ พอเปิด VPN ก็แค่ refresh หน้า Flow refresh Bot ใหม่แค่นั้นเลยครับ แล้วก็ลองใช้ดู แต่ส่วนตัวผมแนะนำให้ลองวิธีที่1ก่อน จริงๆวิธีที่1คือง่ายสุดแล้ว แค่เคลียร์ cache อะไรพวกนี้ หรือใครอยากเปลี่ยนเบราว์เซอร์ ไม่อยากใช้บน Chrome ก็ลองไปใช้พวก Brave Browser เบราว์เซอร์ใหม่ๆต่างๆ ที่มันแบบบางทีมันอาจจะบล็อกเบราว์เซอร์เราเฉยๆอะไรเงี้ย แล้วก็แก้ วิธีแก้มีหลายแบบนะครับ ลองดู แต่หลักๆ อันนี้ผมแก้ด้วยการเคลียร์ cache แค่นี้เลย คือถ้าใครอยู่หน้าคอมทุกๆ4ชั่วโมง 5ชั่วโมง 3ชั่วโมงจะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าพอมีปัญหามันติดเคลียร์ cache เราก็มาเคลียร์ cache แค่นี้เลย แล้วก็รันต่อได้ โอเค ประมาณนี้เลยครับ วิธีแก้ไขไอ้ something นี่นะ ไปลองกันดูครับ